สื่อมวลชนเสียงสันติขอนำเสนอรายการ จุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัด สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน พบกับศาสนาจารย์ดอกเตอร์ประดิษฐ์ ทะเกิงรังสฤษฎิ์ในรายการ จุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัด ขอเชิญรับฟังครับ
ชีวิตที่มีพระเยซู พระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงหนทางชีวิตใหม่ ที่เคยผิดพลั้งไปเปลี่ยนเป็นความชื่นชมยินดี เมื่อมีพระองค์เคียงข้างเรา ชีวิตที่มีพระเยซู พระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงหนทางชีวิตใหม่ ที่เคยผิดพลั้งไปเปลี่ยนเป็นความชื่นชมยินดี เมื่อมีพระองค์เคียงข้างเรา มีพระเยซูหนทางไม่เคยอ้างว้างพระองค์ทรงนำเพียงแต่เราวางใจ ประทานความรักและพร้อมจะให้อภัย ให้กำลังใจ เมื่ออยู่ในพระองค์มีพระเยซู หนทางไม่เคยอ้างว้าง พระองค์ทรงนำเพียงแต่เราวางใจ ประทานความรักและพร้อมจะให้อภัย ให้กำลังใจ เมื่ออยู่ในพระองค์ มีพระเยซู หนทางไม่เคยอ้างว้างพระองค์ทรงนำเพียงแต่เราวางใจ ประทานความรักและพร้อมจะให้อภัย ให้กำลังใจ เมื่ออยู่ในพระองค์มีพระเยซู หนทางไม่เคยอ้างว้าง พระองค์ทรงนำเพียงแต่เราวางใจ ประทานความรักและพร้อมจะให้อภัย ให้กำลังใจ เมื่ออยู่ในพระองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง รายการจุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัดในวันนี้ตั้งหัวข้อว่าการบริหารจัดการทางการเงินแบบพระเยซูคริสต์ในพระธรรมสุภาษิตบทที่หกแนะนำการวางแผนและบริหารจัดการทางการเงินไว้อย่างชาญฉลาดเพราะเงินเนี่ยมันมักจะไม่เข้าใครออกใครและทุกคนต้องการมีเงินมีทองเยอะๆด้วยกันทั้งนั้นแต่ว่าในเวลาเดียวกันเงินทองอาจจะเป็นต้นเหตุของปัญหาต่างๆได้เช่นเดียวกันไม่ว่าจะมีเงินมากหรือเงินน้อยหากไม่รู้จักใช้หากไม่รู้จักบริหารจัดการอย่างชาญฉลาดก็อาจจะติดกับดักของความโลภและตกเป็นทาสของกิเลสตัณหาอย่างไม่รู้ตัวยิ่งคนที่ใช้เงินมือเติบอย่างไม่บรรยะบรรยังซื้อทุกอย่างที่ขวางหน้าผ่อนทุกอย่างที่อยากได้ก็อาจจะทุกข์ระทมขมขื่นและหน้าดำคร่ำเครียดไปตลอดชีวิตก็ได้เพราะเงินมักจะขาดมือชักหน้าไม่ถึงหลังต้องไปกู้หนี้ยืมสินอาจจะล้มละลายจนกลายเป็นคนหนี้สินล้นพ้นตัวก็ได้อาชญากรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการปล้นร้านทองไม่ว่าจะเป็นการฉกชิงวิ่งราวหรือการลักการขโมยทั้งหลายทั้งปวงนั้นเกิดขึ้นเพราะมีเงินไม่พอเพราะมีปัญหาที่จะต้องหาเงินไปใช้หนี้บางคนติดพนันบอลติดเกมคอมพิวเตอร์ติดเกมออนไลน์บางคนติดยาเสพติดเมื่อเงินชักหน้าไม่ถึงหลังเมื่อหาเงินในทางสุจริตไม่ได้ก็จำเป็นที่ต้องไปหาเงินในทางที่ไม่ชอบในทางที่ทุจริตเพราะฉะนั้นเมื่อหาเงินในทางทุจริตถูกจับได้ไล่ทันก็จะต้องถูกตัดสินลงโทษอย่างที่เราเราท่านๆก็ได้เห็นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันและยิ่งใช้เงินไม่เป็นด้วยแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เด็กๆคนหนุ่มคนสาวคนที่อยู่ใน วัยทำงานหรือคนที่เป็นผู้ใหญ่มีหน้ามีตาในสังคมเมื่อใช้เงินไม่เป็นซื้อทุกอย่างที่ขวางหน้าอย่างที่บอกไปเมื่อตะกี้นี้ชอบสินค้าแบรนด์เนมชอบอวดหรูเป็นคนไฮโซเป็นคนที่จมไม่ลงเพราะฉะนั้นมีเงินเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอซึ่งเป็นความทุกข์อย่างยิ่งและความทุกข์เรื่องเงินนี้เองที่เป็นต้นเหตุของอาชญากรรมทุกรูปแบบครอบครัวแตกแยกเด็กๆไม่ไปเรียนหนังสือผู้คนในสังคมเนี่ยเกิดความผิดพ้องหมองใจกันทะเลาะเบาะแว้งกันแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นและแย่งชิงเพื่อตัวเองนั้นทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายและเกิดการแตกแยกในสังคมอย่างไรก็ตามไม่ว่าเราจะมีเงินหรือไม่มีเงินก็แล้วแต่ถ้าเรารู้จักที่จะใช้รู้จักที่จะเก็บสะสมรู้จักที่เก็บหอมรอมริบและรู้จักในการที่จะแบ่งปันให้กับผู้อื่นเราก็คงมีความสุขพอสมควรเพราะฉะนั้นคนที่มีความมั่นคงและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขใช้ภาษาทางการเงินถึงบอกว่าจะต้องมีวินัยทางการเงินอย่างเคร่งครัดทั้งในระดับมหภาคและระดับจุลภาคประเทศชาติของเรานั้นจะอยู่รอดปลอดภัยและมีความมั่นคงไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินและไม่ตกเป็นทาสของสถาบันการเงินในระหว่างประเทศหรือคนที่ทำมาหากินไม่ตกเป็นลูกหนี้ของสถาบันการเงินภายในประเทศต้องมีวินัยทางการเงินอย่างเคร่งครัดรู้จักลงทุนอย่างชาญฉลาดมีสติในการใช้จ่ายและไม่ก่อหนี้ยืมสินอย่างไร้ขีดจำกัดนั่นคือต้องรู้จักประมาณตนนั่นเองยิ่งในสมัยปัจจุบันเนี่ยมีบัตรเครดิตทุกรูปแบบมีผลิตภัณฑ์ที่จูงใจให้เราต้องใช้เงินอยู่ตลอดเวลาบางครั้งก็รูดบัตรเครดิตอย่างหน้ามืดแล้วก็เอาเงินในอนาคตมาใช้ก่อนในปัจจุบันเมื่ออนาคตมาถึงเงินอนาคตก็หมดเงินปัจจุบันก็ไม่มีในที่สุดก็ทุกข์ระทมใจบางคนไม่มีทางออกก็ถึงกับฆ่าตัวตายก็มีเพราะฉะนั้นทุกคนจึงต้องคำนึงถึงรายได้ของตนเองว่าเรามีเงินสักขนาดไหนเรามีเงินมากพอที่จะใช้จ่ายเพื่อการมีชีวิตอยู่หรือไม่พยายามหลีกเลี่ยงการนำเงินอนาคตมาใช้ล่วงหน้าเพราะในที่สุดเราจะต้องตามใช้หนี้ไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นบางคนมีบัตรหลายใบก็ใช้วิธีรูดจากบัตรหนึ่งไปโปะหนี้ของอีกบัตรหนึ่งจนในที่สุดหมุนเงินไม่ทันต้องถูกฟ้องร้องล้มละลายและถูกยึดอายัดทรัพย์สินและถูกยึดทรัพย์สินจนสิ้นเนื้อประดาตัวก็มียิ่งกว่านั้นผู้เขียนสุภาษิตเนี่ยยังเตือนให้ระมัดระวังในการที่จะเป็นนายประกันให้กับใครด้วยสุภาษิตบทที่หกเนี่ยเตือนนอกจากที่จะรู้จักใช้เงินอย่างประหยัดใช้เงินอย่างชาญฉลาดแล้วนี่ยังเตือนให้เราเนี่ยไม่เป็นนายประกันให้กับใครอีกทั้งอย่าให้คำมั่นสัญญากับคนที่เราไม่รู้จักเรื่องอย่างนี้เราคงต้องบอกกันตรงๆโดยไม่ต้องเกรงอกเกรงใจกันเพราะในเวลาที่เขาต้องการให้เราค้ำประกันเงินกู้หรือซื้อของเงินผ่อนเขาก็จะพูดจาหวานล้อมพูดดีพูดทำให้เราเนี่ยเชื่อถือแต่เมื่อการเวลาผ่านไป คนเหล่านี้อาจจะลืมสิ่งที่ตัวเองพูดไว้ตั้งแต่ต้นก็อาจจะเบี้ยวหนี้หนีทุนก็ได้แล้วก็ไม่ไปใช้เงินคืนตามที่สัญญาไว้กรรมก็ตกเป็นของผู้ค้ำประกันที่ต้องเดือดร้อนไปตามๆกันต้องมาใช้หนี้ใช้สินจนกลายเป็นความทุกข์หนักอกหนักใจเพราะใช้หนี้สินแทนเพื่อนของเราญาติพี่น้องของเราที่ขอให้เราเป็นนายประกันนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้ามีคนมาขอยืมเงินเนี่ยบางคนถึงบอกว่าก็ให้เขายืมไปเท่าที่เรามีไม่ต้องให้เขากู้ไม่ค่อยให้ให้เขามาเป็นหนี้กับเราหรอกเพราะว่าในที่สุดแทนที่จะเป็นเพื่อนกันเนี่ยก็กลายเป็นการเสียเพื่อนเพราะการที่เราให้เขากู้หนี้ยืมสินและในที่สุดเขาไม่สามารถที่จะใช้คืนเราได้ก็มีความโกรธแค้นกันทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วก็ตัดเพื่อนตัดฝูงตัดพี่ตัดน้องไปเลยก็มีหากค้ำประกันโดยไม่ทันยั้งคิดก็อาจจะติดบ่วงหรือติดกับดักอย่างไม่รู้ตัวก็ได้เพราะฉะนั้นจึงต้องใช้สติและตรองด้วยปัญญาก่อนที่จะใช้จ่ายเงินทองหรือเป็นนายประกันให้กับใครหากเราตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ต้องรีบจัดการให้เรียบร้อยโดยเร็วอย่าปล่อยให้มันคาราคาซังเวลาผ่านเลยจนแก้อะไรไม่ทันและในที่สุดก็กลายเป็นคนหนี้สินล้นพ้นตัวแล้วจะต้องถูกยึดทรัพย์ไปขายทอดตลาดเพื่อจะเอามาใช้หนี้ก็เป็นความทุกข์จริงๆผู้เขียนสุภาษิตบทนี้จึงสอนว่าให้ตื่นตาตื่นใจและตื่นตัวเรื่องเงินเรื่องทองอยู่เสมอต้องคิดหน้าคิดหลังก่อนทำอะไรลงไปต้องสนใจเป็นพิเศษในการวางแผนและการบริหารจัดการทางการเงินอย่าปล่อยให้ปัญหาหมักหมมจนแก้อะไรไม่ถูกแก้อะไรไม่ทันผู้เขียนสุภาษิตแนะนำว่า หนึ่ง อย่าให้ตาของเจ้าหลับลง สอง อย่าให้หนังตาของเจ้าปรือลง สาม จงปลีกตัวจากภัยอย่างละมั่งหรือตัวละมั่งหรือตัวกวางที่ปลีกตัวจากมือของนายพรานหรือเหมือนอย่างนกที่เป็นอิสระจากมือของคนจับนกหรือกับดักนกนั่นเองการที่ผู้เขียนสุภาษิตสอนเช่นนี้ก็คือว่า หนึ่ง อย่าให้ตาของเจ้าหลับลงก็คือมีความตื่นตัวอยู่เสมอมองหน้ามองหลังคิดหน้าคิดหลังตื่นอยู่เสมออย่าให้หลับลงเพราะถ้าหากว่าเราหลับตาหรือหลับลงเนี่ยบางทีเราไม่เห็นสิ่งที่มันมาอยู่หน้าเราและบางครั้งบางคราวเราก็ถูกหลอกจากสิ่งที่คนอื่นเขาวางแผนเอาไว้ก็เป็นได้เพราะฉะนั้นจะต้องระวังระวัยจะต้องตื่นตัวอยู่เสมอเพื่อจะรู้เท่าทันกับสิ่งที่กำลังจะตามมาไม่ใช่เฉพาะเรื่องเงินเรื่องทองแต่เป็นเรื่องต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเราด้วยถ้าเราตื่นตาตื่นใจเราก็จะมีความว่องไวในการที่จะหาทางออกเมื่อภัยนั้นมาถึงเป็นต้นคำแนะนำประการที่สองอย่าให้หนังตาของเจ้าปลือไปการที่หนังตาปลือเนี่ยมันทำให้เราสับประงกครับเมื่อเราสับประงกเนี่ยบางทีเราอาจจะไปชนสิ่งที่อยู่ข้างๆหัวร้างข้างแตกก็ได้เพราะฉะนั้นการสับประงกก็คือการลืมตัว ไม่รู้เท่าทันและทำให้ผู้อื่นมองดูเราเนี่ยเป็นกลายเป็นตัวตลกก็ได้เพราะนั่งสับประงกหนังตาก็ปลือไปการที่หนังตาปลือก็แสดงว่าไม่ได้นอนหลับมาทั้งคืนเพราะฉะนั้นจะต้องหลับนอนซะบ้างเพื่อที่จะให้หูตานั้นนะมันสว่างและหูตาเนี่ยมันเปิดกว้างอยู่ตลอดเวลาคำแนะนำประการที่สามว่าให้ปลีกตัวจากภัยก็คือเมื่อรู้ว่ามันมีภัยเมื่อรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่เป็นมงคลต่อชีวิตสามารถที่จะหนีห่างๆไปได้มันก็จะเป็นประโยชน์และเป็นกุศลให้กับตัวเองมากกว่าเหมือนกับคำสอนที่บอกว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิดแต่ถ้าคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลนั่นคือรู้จักเลือกคบคนคบคนดีคบคนที่มีคุณธรรมแทนที่จะไปคบกับคนชั่วคนที่เป็นนักเลงหัวไม้คนที่เป็นนักค้ายาเสพติดหรือคนที่ชอบแต่ความสนุกสนานและบางทีก็ลืมตัวลืมตนไปเพราะฉะนั้นมันเป็นภัยแก่ตัวทั้งสิ้นและคำแนะนำของผู้เขียนสุภาษิตที่บอกให้ปลีกตัวหรือหนีออกจากภัยพิบัตินั้นให้ทำอย่างกับตัวละมั่งหรือกวางที่ปลีกตัวจากมือของนายพรานคนที่มาล่าชีวิตของมันมันวิ่งเอาตัวรอดอย่างรวดเร็วเพราะมันมีหูตาที่ว่องไวและมีตาที่สอดส่องดูแลภัยพิบัติที่จะมาถึงตัวของมันอยู่ตลอดเวลาก็จะต้องเตือนตนอยู่ตลอดเวลานั่นเองแล้วก็เหมือนกับนกที่เป็นอิสระจากมือของคนจับนกก็คือจะต้องสังเกตสังกาว่าขณะที่เดินหาอาหารบนพื้นมันมีกับดักอยู่หรือเปล่าถ้ามันมีกับดักเมื่อไปเหยียบกับดักนั้นในที่สุดนกตัวนั้นก็ถูกจับกลายเป็นอาหารอโนชะของนายพรานไปเพราะฉะนั้นเราจะต้องปลีกตัวจากภัยพิบัติที่กำลังจะมาถึงการที่จะปลีกตัวจากภัยพิบัติที่จะมาถึงนั้นมันจะต้องเป็นคนหูตาว่องไวแล้วก็ตื่นตัวอยู่เสมอเมื่อพูดถึงเรื่องการเงินเรื่องนี้เนี่ยถ้าจะนำมาเทียบกับเรื่องของการเงินเนี่ยผู้เขียนสุภาษิตสอนว่าต้องสร้างฐานะทางการเงินให้มั่นคงด้วยความขยันขันแข็งและประหยัดอดออมอีกทั้งสร้างความมั่นคงทางการเงินในทางที่สุจริตไม่ใช่ทางที่ทุจริตผู้เขียนสุภาษิตแนะนำให้ไปพิเคราะห์ดูความขยันขันแข็งในการทำงานของมดแล้วก็นำมาประยุกต์ใช้ในการทำงานของตนให้เป็นจริงนั่นคือต้องรู้จักบริหารความเสี่ยงอย่างชาญฉลาดเช่นเดียวกับกองทัพมดที่เตรียมอาหารของมันในฤดูแล้งและสั่งสมของกินไว้ในฤดูเก็บเกี่ยวเมื่อฤดูหนาวมาถึงที่อาหารการกินไม่อุดมสมบูรณ์และออกไปหาอาหารกินก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นักมันก็มีอาหารการกินที่เก็บสะสมเอาไว้แล้วก็ไม่ต้องวิตกทุกข์ร้อนต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเพราะฉะนั้นคำสอนของสุภาษิตในวันนี้เนี่ยสอนให้เตรียมตัวให้พร้อมที่จะรับสถานการณ์ที่ไม่อาจคาดคิดและอาจจะไม่คาดฝันมาก่อนแล้วจะต้องไม่ประมาทรู้จักเก็บหอมรอมริบและสั่งสมสำหรับอนาคตไม่ใช่นำเงินอนาคตมาใช้อย่างสิ้นคิดในวันนี้เพราะการทำเช่นนั้นก็จะทำให้เรายากจน และเป็นหนี้ไปตลอดชาติ สุภาษิตเปรียบเปรยไว้ว่าความยากจนจะมาเหนือเจ้าอย่างคนจร ก็คือมันมาโดยเราไม่รู้ตัวคนจรเนี่ยนะครับ เป็นคนที่มาโดยเราไม่รู้ตัว และความขัดสนจะมาอย่างคนถืออาวุธ เพราะมันจะมาห้ำหั่นฆ่าฟันเรา ทำให้เรามีชีวิตอยู่รอดยากมาก เพราะความขัดสนเนี่ยมันเป็นเหมือนกับอาวุธ คนถืออาวุธที่พร้อมที่จะประหัตประหาร ห้ำหั่นชีวิตของเราให้ม้วยมอดลงไป นั่นคือความยากจนก็ดี ความขัดสนก็ดีเนี่ยมาเยือนเราอย่างไม่รู้ตัว และพร้อมที่จะทำให้เรามีความทุกข์ มีความลำบาก มีความเดือดร้อนได้ตลอดเวลา แต่อย่างไรก็ตาม แม้ว่าสุภาษิตจะสอนให้เรารู้จักที่จะใช้เงินอย่างชาญฉลาด รู้จักที่จะวางแผนทางการเงิน และมีวินัยทางการเงิน แต่เราจะไม่ไปติดยึดอยู่กับมันมากจนเกินไป จนกระทั่งไม่มีเวลาที่จะให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า หรือมีเวลาในการที่จะทำคุณงามความดี และอยู่ร่วมกับผู้คนในสังคม พระเยซูคริสต์เนี่ยคำสอนของพระองค์อาจจะสวนกระแสสังคมและท้าทายอยู่เสมอเช่นเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากว่าเราปฏิบัติตามชีวิตก็จะได้รับพระพรและมีความเปลี่ยนแปลงที่ดีอย่างชัดเจน เช่นคำสอนที่ว่าจงปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างที่ท่านปรารถนาให้เขาปฏิบัติต่อท่าน แม้คำสอนนี้ดูเหมือนจะง่าย แต่ก็ค่อนข้างยากสำหรับบางคน เพราะเราคาดหวังให้ผู้อื่นทำดีต่อเราก่อน แล้วเราค่อยทำดีต่อเขาเป็นการตอบแทน การที่จะเริ่มต้นทำดีก่อนจึงฝืนความรู้สึกและอาจจะเสียศักดิ์ศรีก็เป็นไปได้ เราจะต้องฝากชีวิตไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้ามากกว่าที่จะฝากชีวิตไว้กับเงินทอง และในเวลาเดียวกันเราจะต้องมีเพื่อนมีฝูงในสังคม นั่นคือเราจะต้องทำดีต่อทุกคน คำสอนของพระเยซูคริสต์นี้จึงมีมาตรฐานสูง สำหรับคนที่เชื่อและวางใจในพระองค์นั้น ไม่ยากเกินที่จะทำตาม หากเราตั้งใจลงมือปฏิบัติ พระองค์ก็จะทรงประทานกำลังใจและความสามารถให้เราทำจนกลายเป็นเรื่องปกติธรรมดาในชีวิต ตัวอย่างคำสอนที่ทำแล้วเกิดประโยชน์ และยกระดับชีวิตจิตใจให้สูงขึ้น เช่น ความกระวนกระวายนั่นเองว่าอย่ากระวนกระวาย ถึงชีวิตของตนว่าจะเอาอะไรกิน หรือจะเอาอะไรดื่ม หรือจะเอาอะไรนุ่งห่ม คำสอนนี้ไม่ได้หมายความว่าให้เราอยู่เฉยๆ ไม่รู้ร้อนรู้หนาว งอมืองอเท้า ไม่ทำอะไรเลย แล้วรอคอยความช่วยเหลือจากพระเจ้าไม่ใช่ครับ พระเจ้าให้เรามีสติปัญญา มีกำลัง มีความรู้ความสามารถ มีศักยภาพในการที่จะทำอะไรแล้วแต่ทำมาหากินนั่นเอง แล้วถ้าเราทำด้วยความสัตย์ซื่อ ทำด้วยความขยันขันแข็งและความหมั่นเพียร รู้จักเก็บหอมรอมริบ รู้จักใช้เงินอย่างชาญฉลาด มีการวางแผนทางการเงิน มีวินัยอย่างชัดเจน เราก็จะมีมากพอในการที่จะมีชีวิตอยู่อย่างสบาย และมีมากพอในการที่จะช่วยเหลือเจือจานผู้อื่น คำสอนนี้หมายความว่าให้เราทำแต่พอดีและกินอยู่อย่างพอดี เราสามารถที่จะวางแผนคิดการล่วงหน้าไว้ได้ว่าเราจะมีแผนการของการทำมาหากินและมีชีวิตอยู่อย่างไรแต่อย่าไปเดือดร้อนมากมายนักหรือวิตกกังวลล่วงหน้าว่าถ้าทำเช่นนั้นแล้วเนี่ยมันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จทำให้เราทุกข์ใจหรือไม่มีความสุขในวันนี้หรืออย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้แต่ให้เชื่อในพระกรุณาธิคุณของพระเจ้าว่าพระองค์จะทรงประทานสิ่งที่เราต้องการตามความจำเป็นในเวลาที่เหมาะสมเสมอพระเยซูคริสต์จึงตรัสว่าเพราะว่าพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์ทรงทราบแล้วว่าท่านต้องการสิ่งทั้งปวงเหล่านี้พระเจ้าทรงทราบว่าเราต้องการอะไรและพระองค์ทรงประทานตามความจำเป็นตามสิ่งที่เราต้องการเพื่อมีชีวิตอยู่ไม่ใช่ประทานตามความปรารถนาความอยากที่ไม่สิ้นสุดของเราซึ่งอาจจะเป็นภัยต่อเรามากกว่าที่จะเป็นคุณเพราะฉะนั้นความเชื่อจึงสวนทางกับความกระวนกระวายถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าทรงเป็นเจ้าของสรรพสิ่งเป็นเจ้าของชีวิตของเราและเชื่อว่าพระเจ้าทรงโปรดให้เรามีชีวิตวันนี้พระองค์ก็จะทรงโปรดนำพาให้เรามีชีวิตต่อไปในวันพรุ่งนี้และวันต่อๆไปแต่ทั้งสิ้นและทั้งหมดทั้งหลายเนี่ยขึ้นอยู่กับพระเมตตาพระกรุณาขององค์พระผู้เป็นเจ้าโดยแท้แต่ด้วยความกระวนกระวายเนี่ยไม่มีใครสามารถต่อชีวิตให้ยาวออกไปได้สักศอกหนึ่งใช่ไหมครับพระเยซูคริสต์พูดว่าโดยความกระวนกระวายมีใครสามารถต่อชีวิตให้ยาวออกไปสักคืบสักศอกได้ไหมก็คงจะไม่มีเพราะความกระวนกระวายเนี่ยทำให้เราท้อถอยทำให้เราว้าวุ่นใจทำให้เราวิตกกังวลทำให้เราไม่มีสันติสุขและทำให้เราเนี่ยวิตกทุกข์ร้อนจนไม่เป็นอันกินอันนอนในที่สุดก็ตายเร็วนั่นเองเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยคำสอนของพระเยซูคริสต์ที่ให้เรารู้จักประมาณตนให้เรารู้จักวางแผนในการดำรงชีวิตเนี่ยจึงให้เราดำเนินชีวิตแต่ละวันให้ดีที่สุดสบายใจและสุขใจที่สุดส่วนพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรมะรืนนี้จะเป็นอย่างไรอนาคตจะเป็นเช่นไรก็ขอให้อยู่ในการทรงนำของพระเจ้าที่พระองค์จะทรงโปรดประทานความรู้ความสามารถและสติปัญญาให้เราวางแผนอนาคตนั้นอย่างชาญฉลาดโดยมีพระเจ้าทรงเป็นเป้าหมายของชีวิตอย่าเอาปัญหาของพรุ่งนี้มาเป็นภาระของวันนี้ดังพระดำรัสของพระเยซูคริสต์ที่บอกว่าอย่ากระวนกระวายถึงพรุ่งนี้เพราะพรุ่งนี้ก็คงมีความกระวนกระวายสำหรับพรุ่งนี้เองแต่ละวันก็มีทุกข์มากพออยู่แล้วก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วพรุ่งนี้เชื่อว่าพระเจ้าก็จะทรงโปรดให้เราทำอย่างดีที่สุดเช่นเดียวกันถ้ามีวันนี้พระเจ้าทรงนำพรุ่งนี้พระองค์ก็จะทรงนำถ้าเราเชื่อเช่นนี้เราก็สบายใจเมื่อเราไว้วางใจในพระเจ้าเช่นนี้เราก็จะเดินหน้าต่อไปด้วยความชื่นชมยินดีสิ่งที่พระเยซูคริสต์แนะนำก็คือให้เรารู้จักจัดเรียงลำดับความสำคัญก่อนหลังหรือรู้จักที่จะ set priority พระเยซูคริสต์สอนว่าแต่ว่าท่านทั้งหลายเนี่ยนะต้องแสวงหาพระเจ้าก่อนแล้วพระองค์จะทรงโปรดเพิ่มเติมสิ่งต่างๆที่เราต้องการแต่การเพิ่มเติมสิ่งต่างๆที่เราต้องการนั้นก็เพื่อให้เราทั้งหลายมีชีวิตอยู่อย่างพอเหมาะพอดีไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปเพื่อเราจะมีเวลาที่จะสรรเสริญถวายเกียรติและนมัสการกราบไหว้พระผู้เป็นเจ้า มีเวลาในการที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นตามความเหมาะสมตามความสามารถของเราแต่ละคนในที่นี้ที่พระเยซูคริสต์ตรัสเช่นนี้ก็หมายความว่าหากเราให้ความสำคัญและทุ่มเทแสวงหาทรัพย์สิ่งของที่อยู่นอกกายรวมทั้งเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศหน้าที่ตำแหน่งซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการทั้งสิ้นสิ่งเหล่านั้นจะมาได้ก็ต่อเมื่อมันมาในเวลาที่เหมาะสมและเราได้ทุ่มเทเวลาและกำลังอย่างเต็มที่แล้วที่เหลือเป็นการอำนวยอวยพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นคือให้เราใช้เวลาและพลังทั้งสิ้นให้อยู่ในการแสวงหาพระเจ้ามากกว่าที่จะแสวงหาสิ่งที่เราต้องการในโลกซึ่งไม่มีความยั่งยืนถาวรแน่นอนแต่ทุกสิ่งจะเปลี่ยนแปลงไปพระเจ้าต่างหากที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนั่นเอง
กว่าฉันจะมาสู่ชีวิตใหม่ พบสิ่งงมงายอยู่ในโลกนี้ ทำฉันระกำช้ำตรงชีวิต จึงมีทรัพย์สินร่ำรวยเงินทอง ใจยิ่งพยองปล่อยปองโลกี จึงโลกนี้ที่ฉันหมายปอง จึงลองทุกสิ่งที่ฉันใคร่คลอ ไม่อาจสนองความต้องการดังใจหมาย วันหนึ่งผ่านมาตาฉันแพลวพลายพบแสงเจิดจ้าราศี แสงนี้คอยส่องนำทางชีวิต เป็นแสงสีทองของพระเยซู ชีวิตมุ่งสู่ทางอันสดใส เสรี พบสิ่งใหม่ๆในทางพระองค์ ทรงประทับในใจกลางชีวิต และทรงสถิตในชีวิตฉัน เมื่อฉันมาพบองค์พระเยซู จึงได้รู้หนทางชีวิต ฉันมีความสุขอันแสนเปลมปลี ใจกายฉันนี้มอบแด่พระองค์ วันหนึ่งผ่านมาตาฉันแพลวพลายพบแสงเจิดจ้าราศี แสงนี้คอยส่องนำทางชีวิต เป็นแสงสีทองของพระเยซู ชีวิตมุ่งสู่ทางอันสดใส เสรี พบสิ่งใหม่ๆในทางพระองค์ ทรงประทับในใจกลางชีวิต และทรงสถิตในชีวิตฉัน เมื่อฉันมาพบองค์พระเยซู จึงได้รู้หนทางชีวิต ฉันมีความสุขอันแสนเปลมปลี ใจกายฉันนี้มอบแด่พระองค์ วันหนึ่งผ่านมาตาฉันแพลวพลายพบแสงเจิดจ้าราศี แสงนี้คอยส่องนำทางชีวิต เป็นแสงสีทองของพระเยซู ชีวิตมุ่งสู่ทางอันสดใส เสรี พบสิ่งใหม่ๆในทางพระองค์ ทรงประทับในใจกลางชีวิต และทรงสถิตในชีวิตฉัน
คุณผู้ฟังครับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติขอขอบพระคุณศาสนาจารย์ดอกเตอร์ประดิษฐ์ ทะเกิงรังสฤษฎิ์เป็นอย่างยิ่งครับที่มาแบ่งปันข้อคิดเรื่องราวดีๆในการดำเนินชีวิตให้เราได้รับฟังกันในรายการจุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัดตอนนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วครับเสียงสันติมีความยินดีที่จะให้คุณผู้ฟังได้เรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมเรื่องราวดีๆในการดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จครับเพียงคุณผู้ฟังเขียนจดหมายแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 หรือโทรศัพท์ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ทีมงานจะจัดส่งหนังสือไปให้ครับวันนี้ลาไปก่อนครับขอความรักและสันติสุขจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าจงดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ